สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะวันนี้พี่ อ่า วันนี้เป็นเคส ชื่อพี่ให้ชื่อเรื่องว่าเป็นโรคแพ้สารพิษ อ่า แต่เดี๋ยวไปขอพี่ขอเท้าความก่อนว่า
อืม
จริง ๆ แล้วคนนี้เขาเขารู้จักเจลเนี่ยมาจากอ่าเพื่อนรุ่นเดียวกับเขานี่แหละคนนี้ก็เป็น ผู้หญิงอายุก็คือปลดเกษียณไปแล้ว อ่าครอบครัวก็ไม่มีสามีก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ อ่าไม่มีลูกเนาะแล้วก็สามีเพิ่งเสียชีวิตไป ตอนที่พี่เอ่อลูกค้าพี่ลูกค้าไตเนี่ยมาบอกว่าเออเพื่อนเขาผอมมากเลย ไม่ค่อยมีแรงแบบ เวียนหัวบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วปกติเราก็จะส่งอ่าเป็นโบชัว
อืม
อ่าเป็นโบชัวสีเขียวอย่างเงี้ยไปให้อยู่แล้วเนาะทีนี้เขาก็เราเขาได้ทุกกล่องทุกกล่องเนี่ยเขาก็เอาไปให้เพื่อนเพราะเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงรู้แต่ว่าเออเจลน่ะมันกินแล้วดี
ค่ะ อ่า
แต่เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาก็เอาเอาแผ่นสีเขียวเนี่ยไปให้เพื่อนอ่านพอเพื่อนอ่านปุ๊บก็ ขอลองหน่อย เพราะว่าตอนที่เขาบอกกับพี่อะคือ เออเพื่อนเขาไม่ค่อยมีตังค์เขาก็อยากจะเก็บตังค์ไว้ใช้หลังเกษียณแบบว่า เออจะได้ใช้นานๆเพราะหลังเกษียณไม่มีเงินแล้ว ก็ไม่รู้จะอยู่ไปได้ใช้ไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากมีแรงอยากอยากกินอะไรที่เออเห็นมันเป็นเจลเพราะปกติเขาจะซื้อแบบว่าวิตามิน
อืม
หรือคนเอามาให้ขายเนี่ย ก็ซื้อหมดเลยแต่ว่าไม่ได้กินหรอกมันอยู่บนตู้เย็นเพราะมันเป็นเม็ด
อ่า
อ่าพอเห็นเพื่อนเขากินเจลก็เลย อ่าอ่าซื้อไปบ้าง ซื้อไปทาน พอสักประมาณสิบกว่าวัน
อืม
มาสั่งซื้ออีกแล้วส่งไปที่เดิมพี่ก็เลยสงสัยว่า เออหมดแล้วเหรอคะพี่บอกว่าเออเขาซื้อไปแค่แบบว่าไม่ได้รักษาโรคอะไร เพราะว่าเขาไม่มีใบอะไรมาให้ดูไงก็
อืม
แค่รักษาบำรุงบำรุงร่างกายพี่ก็บอกว่าวันละซองก็พอ เพราะว่าเราก็ดูงบประมาณเขาเนาะก็เขาบอกว่าหลังเกษียณเอาวันละซองก็พอค่ะ พอสิบวันอ่าส่งไปที่เดิมอ่าพอพี่ส่งไปแล้วปุ๊บ ก็มีเสียงโทรศัพท์มา ก็มาปรึกษาบอกว่าเออเขาเขาเกรงใจที่จะต้องส่งสั่ง สั่งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พี่ก็เลยได้โอกาสว่าก็เลยถามว่าเออจริง ๆ แล้วพี่มีปัญหาสุขภาพอะไร เขาก็เลยขออนุญาตเปิดกล้อง
อืม
เพราะพี่เห็น พี่เห็นเขาอ่ะ พี่ตกกระใจเลย เขาเหมือนแบบว่าผอมจนเหมือนโครงโครงกระดูกอ่ะเออใช่
อืม
คือผอมมากแล้วตัวซีดซีดเหลืองอ่ะ
ค่ะ
เออเขาก็เล่าให้พี่ฟังว่าแบบเนี่ยพี่พูดพอพูดไปสักประมาณห้านาที คือให้เขาพักก่อนนะคือเขาเหนื่อย เออพี่ก็บอกอุ้ยนี่มันอาการพี่ได้ไปหาหมอ
อืม
ไม่ไปหรอกไปหาหมอคือ เอาไปแล้วก็ก็จะให้สายวัดน้ำเกลืออะไรคือเขาไม่ชอบ แล้วเขากลัวว่าไปแล้วจะไม่ได้กลับคือจินวิตกอ่ะอ่าพอได้คุยปุ๊บก็เลยทราบว่า
อืม
เขาทานมังสวิรัติมาตั้งแต่อายุสิบห้า แล้วตอนนี้เขาอายุหกสิบ
อืม
ซึ่งมันสี่สิบกว่าปีแล้วนะหกสิบกว่าแล้วล่ะเขามันสี่สิบกว่าปีซึ่งคนที่ทานมังนานๆเนี่ย ตามปกติเลยคือเราที่ที่พี่พบมาที่ดูแลคนป่วยมาหนึ่งเขาจะเป็นเลือดจางนะ
อืม
อ่าเป็นเลือดจางแล้วก็บางคนก็จะแพ้แพ้โปรตีนอะไรไปเลยนะ ที่เคยเจอมานะอ่าทีนี้อ่ะก็หนึ่งเจอหนึ่งประเด็นแล้ว ก็เลยคุยกันอีกว่า หนึ่งเขาเขากินแต่มังเนี่ยกินเจเนี่ย เขากินแต่ผักอยู่แล้วทั้งชีวิตเนี่ยปรากฏว่าพบอีกโรคหนึ่งคือแพ้สารพิษพี่ก็งงแพ้สารพิษคืออะไรคะความที่เขาทานผักปริมาณมากเนี่ย
อืม ค่ะ
พอเขาไปเจอผักที่แบบมาจากตลาดเนี่ยมันก็มันก็จะต้องแบบว่ามันจะสารพิษ
เคมีเยอะ เออ
ซึ่งเขาเป็นคนที่ชอบกินถั่วมาก ซึ่งถั่วเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะฉีดยาเยอะมากถั่วคะน้าบรอกโคลีเนี่ย
อืม อืม
เขาบอกว่าความที่เขาชอบกินน่ะนะขนาดเขาต้มเขาลวกหลายหนนะนะคือความกลัวต้มลวกไปก่อน
ค่ะ
บางครั้งพอกินไปแล้วปุ๊บเขารู้เลยว่า
ค่ะ
โดนอีกแล้วคำว่าโดนอีกแล้วนี่คือแพ้อีกแล้วเขาต้องทรมานอยู่กับแบบเนี้ยบ่อยมากคือเดือนนึงเนี่ยเลือกที่จะไม่กินเลือกที่จะเลี่ยง
ค่ะ
อาการแพ้พี่ก็ถามว่าอาการแพ้เป็นยังไง แพ้ถึงขั้นแบบว่าพอกินไปวันนี้พรุ่งนี้เยื่อบุปากอะ อาการคล้ายๆคนที่รับรับเอ่อคีโมเลยอะคือแดงหมดเลยแดงแบบเหมือนแพ้ก็คนแพ้แพ้อาหารทั่วไปอะแหละ
ค่ะ
อ่าหนึ่งก็คือว่าผิวเนี่ยจะแห้งปกติก็แห้งซีดอยู่แล้วแล้วก็จะคันอันนี้คืออาการที่เขาเห็นชัดมากเลย
อืม
มันก็เลยเป็นการหวาดระแวงสะสมว่า คือกินฉันกินอย่างอื่นไม่ได้ต้องต้องกินแต่ผักไง อ่าทีนี้ผักก็เลือกกินไม่ได้เยอะทีนี้มันก็จะกินซ้ำๆซ้ำๆก็เกิดโรคที่สองตามมาคือ กระเพาะไม่ย่อยแล้วก็เป็นโรคกรด บ่อยมากอ่ะทีนี้พี่ก็เลยบอกว่าเอางี้งั้นพี่ขอแก้ทีละโรค
อืม
เพราะว่าเอ่อด้วยความที่ว่าพี่ก็เลยไอ้กล่องที่สองเนี่ยพี่ส่ง ไอ้ส่งตัวตัว ตัวโบร่มเส้นสีส้มมันจะมีรายละเอียดเยอะอ่า
อา ค่ะ
พี่ให้เขาไปตัดสินใจเลือก เพราะว่าเขาทานอ่าทานเจลมาแล้วพักหนึ่งละมันต้องดีอยู่แล้วพี่ถึงกลับมาทานใหม่แล้วทานปริมาณเยอะมากเพราะว่าเขาคือทานอย่างอื่นไม่ได้ไง อันนี้มันอร่อยด้วยแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้แพ้ง่ายถามว่าไม่ได้แพ้ง่ายนี่คือลักษณะไงตั้งแต่พี่ทานอูมิมา
อืม
พี่ก็กินผักหลายอย่างแต่เขายังไม่กล้าที่จะลองกินถั่ว
อืม
เออเขาไม่กล้าที่จะลองกินถั่วปรากฏว่า เออเขาลองกินถั่ว แล้วมันก็แค่คันแต่อาการแพ้ไม่มี
ค่ะ
เออ
อ๋อ
อ่าการแพ้ไม่มีพี่ก็เลยบอกว่า
อ๋อก็ที่ ที่เคยอักเสบในปากไม่มี
ใช่ที่กินที่กินอักเสบในปากคือปกติอะก่อนหน้านี้คือ
อ๋อ
คือทานวันนี้พรุ่งนี้นี่คือแบบว่า
ค่ะ
ก็คือจะเปื่อยอะคือคือคือเราเขาเขาอ้าปากให้พี่ดูเนี่ยคือ
อา อืม
ผอมอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็ แล้วก็ช่องปากแบบโอ้พี่พี่เห็นแล้วพี่ก็ตกใจแล้วก็เหมือนกับว่าก็คล้ายๆซึมเศร้า
อืม ค่ะ
ซึมเศร้าด้วยคือไม่อยากจะไปเป็นเขาใช้คำพูดแบบนี้พี่บางทีพี่ก็คิดว่าพี่อยากตายเพราะว่าต้องไปพึ่งพาหลานน่ะ
อืม
เขาบอกพี่ไม่อยากเป็นเป็นภาระของใคร
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็เลยสั่งมาเยอะมาก เขามานั่งอ่านดูอะว่า ตัวไหนจะช่วยอะไรเขาบ้างเขาสั่งมาเยอะมากเอ่อพี่ก็บอกว่า
ตัวไหน อืม
ให้เริ่มทีละทีละชุด เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปเอฟเฟกต์ถ้ากินมันทุกตัวเลยถามว่าดีไหมดีแต่มันดีเฉพาะคนที่ไม่มีไม่มีโรคประจำตัวเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะไปเอฟเฟกต์อ่าทีนี้พี่ก็เลยจัดให้เขาเป็นตัว
ค่ะ อืม
detox detox ระบบก่อนดีท็อกระบบย่อยก่อนตัวนี้
ค่ะ ค่ะ คือ
เพราะว่าจะ test ด้วย
กรีน ก็คือ Green โต้
ใช่พี่จะ test ด้วยใช่พี่จะ
อา
test ด้วยว่า เอาให้เริ่มที่ green ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพี่ทาน green ได้ไม่เอฟเฟกอะไรพี่ทานทีนี้ทานลุยเลยเพราะว่าเขาแพ้ผักแพ้สารพิษเขาบอกร่างกายเขาเนี่ยจะแบบว่า
อา
sensitive อะ พอเจอสารพิษปุ๊บมันจะเหมือนคนแพ้นมแพ้อาหารทะเลนั่นแหละ
อืม ค่ะ
อ่าปรากฏว่าเขาไม่แพ้เลยทั้งทั้งที่เขาทานไปเช้าคู่เย็นคู่นะ
อืม
เออเช้าคู่เย็นคู่แต่ว่าเขาทานทานอูมิอยู่แล้วอูมิประจำอูมินี่คือสองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเขาก็หยิบมาทานอยู่แล้วพี่เข้าใจเลยว่าอ่าหนึ่งเดือนครึ่งปริมาณที่เขาทานไปน่าจะประมาณสามกล่องเนี่ย พี่รู้สึกเลยว่า
ค่ะ
เขาแบบว่า คือคือเสียงที่คุยตอนแรกกับเสียงที่คุยตอนสุดท้ายนี่คือเขาไม่กลัวแล้วอะและ
ค่ะ
และทีนี้พี่ก็ถามเขาว่า เอาแล้วพี่ไม่รู้สึกว่ามันแพงไปเหรอเพราะว่าเห็นเห็นเพื่อนนะบอกว่าเออพี่จะเก็บเงินเอาไว้เพราะว่าใช้หลังเกษียณเขาบอกว่า
อืม
ตอนนี้เขาอยากมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครจริงๆแล้วมันก็พอมี แต่ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าตัวเจลเนี่ยแล้วซื้อความเจ็บปวดไปกับเขาเขาใช้คำนี้ว่าเจลซื้อความเจ็บปวดไปจากเขา
อืม
เออพี่ฟังแล้วพี่แบบ
เออ
เออ แบบว่ารู้สึกว่าเออดีจังเลยอ่ะแล้วแล้ววันเนี้ยวันนี้คือเป็นวันที่ครบหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหลังจากที่ทานชุดสองไปนะ ทานชุดสองเดี๋ยวพี่จะเล่าในในเคสถัดไป
ค่ะ
วันนี้พี่ได้ให้เขาเปิดกล้อง เอ่อพี่จะดูว่าว่าโดย โดยภาพรวมเนี่ยเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ในทางทางถ้าจะให้แน่นอนเราจะไปตรวจเลือดจะดีกว่าเพราะเราจะเห็นผลต่างดีขึ้นได้ชัดเจนเป็นเป็น
อืม
Data ใช่ไหม
อืมค่ะ
แต่พอเขาเปิดกล้อง เอ่อก็สามเดือนสามเดือนกว่าๆละ วันนี้สิ่งที่พี่เห็นจากคนเดิมจากโครงกระดูกซีดๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พี่เห็นเขาหน้าเขาเป็นชมพู แล้วเขาก็มีรอยยิ้มคุยกับพี่เกือบ
อืม
สี่สิบห้านาที
อืม
เออเขาไม่มีอาการเหนื่อยเลย วันนี้รู้สึกดีมากแล้วก็อยากจะ อยากจะใช้คำพูดของพี่เขาว่าที่บอกว่า ถ้าเจลมันช่วย <laughs> ถ้าเจลมันช่วยเขาได้ถึงขนาด ซื้อความเจ็บปวดไปไปจากคนที่กำลังคนที่กำลังป่วยเนี่ยโอ้พี่เชื่อว่า
อา ไปจากตัว ค่ะ
คลิปนี้มันอาจจะไปช่วยหลายๆคนสะกิดใจเนาะมีเงินแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีไม่มีประโยชน์
ใช่ค่ะ
อืมวันนี้พี่ก็อยากจะเอาเอาเอาเคสดีๆอย่างเงี้ยมาฝากเนาะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนที่ได้ฟังนะคะ
ค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยนะคะแล้วก็ขอให้พี่เขาสุขภาพแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.